สวัสดีครับ วันนี้ก็ มา list คำถามที่สมาชิกสอบถามเข้ามาบ้างนะครับ มีหลายๆคำถามมากนะครับ ก็เดี๋ยวหลักๆนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับ มีคนถามเข้ามาว่า ใบชุดที่1เนี่ยนะครับ ใบ มันออกมาไม่สม่ำเสมอไม่พร้อมกันอะไรประมาณนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับ เหตุผลหลักเลยก็คือเราไว้ลูกนะครับ เกิน2รุ่นนะครับ เกิน2รุ่น นะครับ เช่นอาจจะแขวนลูก ไว้นานนะครับ ล่าช้ากว่าจะตัดก็แน่นอนนะครับ เวลาเราฟื้นต้นเนี่ยนะครับ ต้นที่เราตัดลูกหลังสุดใบก็จะมาไม่พร้อมกันนะครับ ก็คือกำลังต้นเขาไม่ได้นะครับ เขาไม่ได้ ก็แนะนำวิธีเลี่ยงนะครับ วิธีเลี่ยง เราก็ ทำลูกไว้ 1-2 รุ่นเท่านั้นไม่เกินนี้นะครับ วิธีเลี่ยง ยอดก็จะออกมานะครับ พร้อมกันเกือบทั้งหมดนะครับ เกือบทั้งหมด มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันออกมาทั้งหมดพร้อมกันเนี่ย เพราะว่าแต่ละต้นกำลังต้นก็ไม่เท่ากันนะครับ ก็อันนี้วิธีเลี่ยงสำหรับคนที่ยอดออกมาไม่พร้อมกันนะครับ วิธีแก้ก็ต้นที่ คลี่ออกมาหลังสุดนะครับ เราเร่งรอบใบด้วยการพ่นแมกนีเซียมสังกะสีปุ๋ยน้ำสูตรเสมอนะครับพ่นเข้าไปที่ใบนะครับธาตุรองเสริมก็วิธีเร่งแก่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นแมกสังกะสีนะครับแมกสังกะสีพวกนี้นะครับ พ่นเร่งแก่เร่งรอบเพื่อให้ทันกับรุ่นที่เขาบานไปก่อนหน้านี้นะครับ ยอดเขาไปก่อนหน้านี้ อันนี้คำถามข้อที่1นะครับคำถามข้อที่2ก็จะเป็นการสอบถามเรื่องปุ๋ยเข้ามานะครับ ปุ๋ยเนี่ย ที่สวนนะครับเราจะใช้ ก็คือเหตุผล เราจะใช้ ตัวยูเรียนะครับยูเรียเนี่ย การทำชุดใบนะครับ แน่นอนเราต้องเน้นตัวหน้าสูงตัวกลางตัวท้ายต่ำๆนะครับ เราก็จะมาใช้ 4+00 หรือ 15 15 3 ตัว 16 3 ตัว หรือใครจะใช้อินทรีย์เคมี 6 3 3 9 3 3 ก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ 4+00 นะครับ แล้วก็ ชุดที่1เนี่ยนะครับที่สวนเนี่ยเราใช้ปุ๋ย ยูเรีย1รอบนะครับ แล้วก็อินทรีย์นะครับอินทรีย์ก็ปั้นเม็ดนะครับอินทรีย์ปั้นเม็ดไป6กระสอบนะครับ6กระสอบว่าเราต้องการฟื้นฟูดินให้มามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราใส่เคมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ที่สวนเราก็จะเป็นดินร่วนปนทรายด้วยนะครับ เราก็ต้องการอินทรีย์เข้าไปฟื้นฟูดินนะครับ เขาก็จะปลดปล่อยปุ๋ยเคมีเนี่ยนะครับ ได้ดีนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยตัวที่3นะครับ ปุ๋ย ผมใส่ไป3ชนิดนะครับ พอใบชุด1ระยะเป็นใบดาบนะครับ ผมเติมสูตรเสมอไปก่อนหน้านี้1สัปดาห์นะครับ เติมเพื่อทำให้ใบชุดที่1สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยขยาย ใบด้วยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คำถามข้อที่2นะครับข้อที่3ก็เกี่ยวกับยาแมลงนะครับยาแมลงเนี่ย เราจะ ใช้ยาแมลง ชนิดไหนบ้างใช้ นะครับใช้ยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ก็คือหลักๆแล้วถามเข้ามาก็คือว่าใช้ ยี่ห้ออะไรนะครับยี่ห้ออะไรยาแบบไหนนะครับ ก็หลักๆที่สวนนะครับเราเจอเราจะวิเคราะห์ว่าที่สวนเราเจอแมลงอะไรบ้างนะครับที่สวนหลักๆก็จะเป็น ช่วงการทำชุดใบก็จะมีพวกเพลี้ยไก่แจ้นะครับไก่แจ้เพลี้ยแป้งพวกนี้นะครับผมก็จะใช้ยาเบสิกมากๆนะครับใช้ยา ที่นำมาขายในร้านเนี่ยนะครับก็เป็นอะบาเมกตินนะครับอะบาเมกตินผมก็ใช้ยา ชนิดนี้ยา ยี่ห้อนี้มาทุกปีนะครับช่วงทำใบเนี่ยใบ1ใบชุด2เนี่ยก็ใช้ยี่ห้อนี้นะครับไม่เปลี่ยน นะครับไม่เปลี่ยนอาจจะเจอแมลงอีกแบบนึงนะครับเราก็ค่อยสลับไปนะครับก็วิเคราะห์ตามหน้างานมากกว่านะครับใช้ยา นี่ก็เป็นอีกคำถามนึงที่ถามเข้ามาเยอะนะครับ การใช้ปุ๋ยการใช้ยานะครับ การพ่นยา ยอดออกมาไม่พร้อมกันนะครับอันนี้ก็รวมให้แล้ว2-3คำถามนะครับ แล้วก็ ต้นที่ เขา ใบหลุดร่วงนะครับใบร่วงใบแก่ร่วงใบเก่าร่วงอะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะมีปัญหามาจาก สาเหตุระบบรากนะครับรากเสียหายเยอะ อะไรประมาณนี้นะครับก็แก้ไขก็รักษายอดชุดใหม่ละกันนะครับรักษายอดชุดใหม่ไปนะครับ แล้วก็คำถามก็ ช่วงนี้ก็จะมี โรคอีกโรคหนึ่งนะครับที่เจอกันมากนะครับก็เป็นเพลี้ยหอยกันเยอะนะครับเพลี้ยหอยกันเยอะก็ เนื่องจากสาเหตุสวนของเรารกนะครับรกแล้วก็ เราต้องกำจัดหญ้านะครับหญ้าอาจจะมีวิธีการกำจัดหลายๆวิธีกันนะครับเช่น มีการพ่นยาชนิดดูดซึมหรือไกลโฟเซตนะครับ สวนไหนที่สามารถตัดได้ก็ตัดนะครับอันนี้ไม่ว่ากันเนาะวิธีการจัดการมีหลายแบบนะครับก็มีไม่ตัด ด้วยเครื่องก็ตัดด้วยรถนะครับไม่ตัดด้วยรถก็พ่นยานะครับ ที่สวนเราเลือก พ่นยานะครับเนื่องด้วยเรามีแรงงานน้อยนะครับแล้วก็พ่นยาก็คุ้ม กับค่ากับการลงทุนมากกว่านะครับอยู่ได้ประมาณ 3-4 เดือนถ้าในช่วงร้อนแรงนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มที่จะโผล่ ต้นเล็กๆขึ้นมาแล้วนะครับหญ้า ก็เดี๋ยวค่อยไปกำจัดอีกทีนึงช่วงที่เราจะเอาดอกนะครับ อาจจะตรงกับช่วง ธันวาคมเนาะ วิธีการ ดูแลนะครับให้ต้นเราปลอดภัยจากโรคแมลงเพลี้ย แป้งเพลี้ยหอยนะครับเพลี้ยหอยก็ยากำจัดก็ต้องผสมปิโตรเลียมออยล์นะครับหรือไบออยล์ ใช้ไบออยล์กับยาแมลงนะครับกลุ่มเนี่ยผมเอาไปเลยผมจำไม่ได้ ไม่ได้ ก็ นี่ดูดซึมก็จะมีพวก แดงคอสมีคอส เรซิน นี่นะครับ เป็นยาตัวนี้ดูซึมนะครับดูซึมใช้ ค่อนข้าง 1-2 ครั้งนะครับค่อนข้างง่ายนะครับง่าย มีกลิ่นนิดนึงนะครับมีกลิ่นนิดนึงก็ต้องป้องกันตัวเองเนาะแล้วก็ อาจจะโยกไปใช้ พวกไทมีท็อกแซมนะครับ พวกนี้นะครับ ก็สามารถกำจัดเพลี้ยหอยได้ดีนะครับใช้ไม่เกิน3ครั้งนี่ก็ตายเรียบนะครับตายเรียบพ่นใต้ใบนะครับเน้นใต้ใบให้ เปียกโศกเลยนะครับของผมนี่ยังไม่โดนนะครับยังไม่โดนเพราะว่า สวนมันโล่งเตียนเนาะแล้วก็ แต่งกิ่งฟื้นต้นทำใบไปแล้วนะครับ พ่นยาไปก็รอบที่2แล้วนะครับรอบที่2แล้ว นี่ก็เป็นคำถามเนาะ คำถาม อาจจะเป็นคำถามข้อที่4แล้วนะครับที่ตอบเข้ามาแล้วก็ ข้อที่5ก็จะเป็นการ ตัด ยอดนะครับตัดยอดเนี่ยเรานิยมตัดกันช่วงไหน เรานิยมตัดกันช่วง หลักๆนะครับหลักๆเนี่ยควบคุมความสูงนะครับประโยชน์ของการตัดยอดควบคุมความสูง ทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วเราจะตัดตรงกับช่วงที่เราแต่งกิ่งเลยนะครับแต่งกิ่งเราก็ไว้ที่7เมตรหรือ8เมตรแล้วแต่สวนเนาะ เราก็ตัดที่เดิมทุกปีนะครับที่เดิมทุกปีต้นไหนที่ยัง ความสูงยัง ขึ้นไม่สูงเราก็ปล่อยไปก่อนนะครับเราค่อยตัดที่7เมตรนะครับ7เมตรอันนี้ก็ เดินดู สำรวจแมลงแล้วก็คุยตอบคำถามไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ตอบให้หมดเลยนะครับแล้วก็ คำถามก็ มีเยอะนะครับแล้วก็ถัดมานี่ก็พวกการ ทำดอกนะครับทำดอกคนที่ สวนยางเล็กอยู่อาจจะอยู่ในช่วงของปีที่2ปี8เดือน2ปี9เดือนหรือ3ปี3ปีกว่า3ปี5เดือน3ปี8เดือน4ปีพวกนี้นะครับอยู่ระหว่างที่เรา เตรียมจัด แต่งกิ่งนะครับแต่งกิ่งควบคุมทรงบำรุงต้นให้กิ่ง เติบโตขนาดใหญ่พร้อมที่จะมีลูกในปีที่4หรือปีที่5นะครับก็ แต่งกิ่งกันช่วงไหนนะครับอันนี้คนที่เพิ่งปลูกเนาะมือใหม่ ตอนนี้นะครับทางภาคใต้เนี่ยเราแต่งกิ่งได้เลยนะครับก็คือ hard pruning แต่งเหมือนผมแต่งเนี่ยครับตัด กิ่งที่ซ้อนทับซ้อนออกหมด แล้วก็ฟื้นต้นทำใบให้ปุ๋ยทางดินนะครับ ให้ไปเลยนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ เราก็รักษาแมลงนะครับรักษาแมลง ดูตามหน้างานนะหน้างานนะครับแล้วก็ ให้ยึดสวนเราเป็นหลักนะครับเพราะว่าแต่ละสวนโรคแมลงก็ ค่อนข้างแตกต่างกันเนาะบางสวนก็โดน เพลี้ยไก่เพลี้ยจักจั่นนะครับก็ มี คำถามก็ มีอยู่ในนี้นะครับ ก็ลอง ดูเนาะมีหลายคำถามนะครับอันนี้ก็ มีเยอะที่ยังตอบให้ไม่หมดนะครับหลายคนตอบ ก็คือสอบถามเข้ามา อาจจะตอบให้ ไม่หมดทุกท่านนะครับอันนี้ก็ตอบแบบกลางๆเนาะภาพรวม นะครับ ก็ลองดู คลิปนี้ก็ผมถ่ายมาหลายนาทีอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะรวบรวมตัดต่อให้นะครับ นี่ก็ พาเดินชมสวนคุยไปด้วยนะครับคุยไปด้วยวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับค่อนข้างที่จะ ร้อนอีกวันหนึ่งนะครับ ยอดก็จะแก่แล้วก็ใบก็จะกลางเร็วขึ้นนะครับถ้ามีแสงแดด โดนแสงแดด 100% นะครับ 100% เนี่ย ยอดก็จะแก่เร็วนะครับ อันนี้ต้นนี้มาดูต้นที่สลัดใบเก่าร่วงเยอะบ้างนะครับอันนี้ก็ ใบหมดอายุนะครับง่ายๆใบเก่าหมดอายุนะครับหมดอายุ เนื่องจากโดนปุ๋ย ไปบ้างนะครับโดน สารเคมีไปบ้างก็ปกติของเขานะครับแล้วก็ระบบรากก็เสียหายบางส่วนนะครับก็ทำให้ใบเนี่ยร่วงนะครับร่วงเดี๋ยวก็จะฟื้นต้น นะครับ ตอนนี้ก็มียอดปีมาใหม่เราก็ รักษา ยอดยาแมลงนะครับยาแมลงสำคัญที่เหลือก็เดี๋ยวยอดชุด2เราก็ค่อยไปทำการกระตุ้นนะครับอีกทีนึงนะครับอีกทีนึง ช่วงนี้ก็รักษาใบนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับให้เรียบร้อยก่อน เราก็ดูตามหน้างานนะครับวิธีแก้ไขก็มี หลายๆวิธีอยู่นะครับหลายๆวิธีอยู่ ต้นแบบนี้ก็รักษายอดไว้ก่อนนะครับที่เหลือก็ระบบรากตามมานะครับเราอาจจะใช้ B1 หรือพวก NC ฟูวิกฮิวมิกพวกนี้นะครับราดทางดินช่วยเขานะครับช่วยกระตุ้นราก ให้กลับมานะครับให้งอกมาใหม่ให้เยอะนะครับให้เยอะเดี๋ยว ระบบ รากมายอดมาก็ปกตินะครับปกติ โอเคนะครับก็ คำถามก็ 5-6 คำถามแล้วนะครับ 5-6 คำถามแล้ว แล้วก็ จะมีถามเข้ามาอีกว่าการทำดอกนะครับทำ ใส่ปุ๋ยดอกกระตุ้นดอกกันช่วงไหนสะสมอาหารช่วงไหนนะครับ การทำดอกนะครับให้เรายึดถือ ดูตามพื้นที่ของเราเนาะบ้านเราเนี่ย ดอกก็จะออกช่วงไหนนะครับ ให้เรา ให้ปุ๋ยนะครับให้ปุ๋ยสร้างเซียเรโชหรือพวก8 24เนี่ยนะครับหรือใครจะไม่ใช้ก็ได้นะครับใครจะใช้ สูตรอย่างไหนก็ได้นะครับการเอาดอกเนี่ย นะครับย้อน หลังไว้1เดือนนะครับ1เดือนเช่นที่นี่เราจะเอาดอกช่วงมกราคมเนี่ยเราจะบังคับ จะกักน้ำกักโศกให้ออกดอกช่วงมกราคมแล้วนะครับเราก็ ให้ปุ๋ย824นะครับผมจะใช้824ก็จะใส่ไปช่วงของเดือนธันวานะครับธันวาอาจจะตรงกับช่วงระยะเขาแทงยอดนะครับหรือช่วงใบฝักดาบหรือยอดแทงปลีของ ดอก ของใบชุดที่2เนี่ยนะครับเราก็จะ ให้824ไปนะครับ อาจจะแบ่งใส่2รอบก็ได้นะครับ แทงปลี1รอบแล้วก็ใบฝักดาบ1รอบ อาจจะหาร2ใส่ก็ได้นะครับอันนี้ไม่ว่ากันเนาะหรือ สวนใครที่ต้นสมบูรณ์มั่นใจว่าไม่ใช้ก็ประหยัดไปนะครับอันนี้ก็จะ ทำการสะสมอาหารอย่างเดียวทางใบก็ได้นะครับอันนี้ก็วิธีการทำก็แตกต่างกันไปเนาะนะครับให้เรายึดถือพื้นที่ของเราเนาะคนที่จะเอาดอกนะครับบางท่านก็ไม่ทราบนะครับว่าจะเอาดอกช่วงไหนนะครับ ปัจจัย ที่มีผลต่อการออกดอกนะครับ1ต้นสมบูรณ์นะครับ ต้นสมบูรณ์อายุได้นะครับ กิ่งก้านสาขาได้ต้นสมบูรณ์ไว้ก่อนนะครับ สะสมอาหารมาอย่างเพียงพอนะครับ เมื่อปัจจัย อื่นๆนะครับที่ผมกล่าวมาพร้อมแล้วนะครับที่เหลือก็รออากาศกระทบนะครับรออากาศกระทบ ก็คือกระทบ หน้าหนาวนะครับอากาศต้องร้อนแรง แรงแล้วก็ไม่มีฝนตก กระทบหน้าหนาวนะครับติดตามพยากรณ์อากาศ นะครับ ก็แนะนำใช้แอปควบคู่นะครับแอปพยากรณ์อากาศ YR คู่กับ Windy นะครับ Windy แล้วก็ดูการวิเคราะห์จากอาจารย์ต่างๆนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่มนะครับเพิ่มอันนี้ก็ ช่วยให้เราวางแผนการทำดอกได้ง่ายขึ้นนะครับ ทำสวนสมัยใหม่นะครับเราต้องปรับตัวเนาะเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนไปนะครับ โอเคนะครับโซนนี้ผมพามาเดินดูโซนนี้นะครับก็จะเป็น หลงลับแลหลินลับแลประมาณ4ต้นนะครับอย่างละ2ต้น ต้นมันตายเนาะโซนนี้ผมก็เลย เอามาซ่อมนะครับเอามาซ่อม เดี๋ยวมาดูต้นนี้ที่เราตัดยอดไปเนาะนะครับตัดยอดไป เราตัดที่ประมาณน่าจะ7เมตรกว่าเกือบ8เมตรได้นะครับต้นนี้ ต้นข้างหน้าเลยนะครับเดี๋ยว จะแหงนกล้องให้ดูเนาะ นู่นนะครับตัดยอดไปแล้วนะครับประมาณ1เมตรตัดทิ้งไปประมาณ1เมตรเนาะ ที่เหลือก็ ปล่อยมันนะครับปีหน้าเดี๋ยวเขาก็ แลบขึ้นมาที่เดิมนะครับเป็นแขนงชี้ตรงเป็นยอดนะครับแทนยอดเดิมที่เราตัด เราก็ตัดที่เดิมต่อนะครับที่เดิมต่อ ก็ตัดตรงนั้นแหละนะครับ ที่เหลือก็ เราก็รักษาแมลงดูตามหน้างานไปนะครับง่ายๆนะครับง่ายๆแต่ว่าเราต้องหมั่นสังเกตเขาเนาะ สังเกตแมลงอะไรบ้างนะครับที่เจอช่วงใบอ่อนมีเพี้ยจักจั่นเพี้ยไฟจักจั่นฝอยก็จะลงช่วงใบอ่อนใบเล็กๆใบอ่อนร่วงพวกนี้นะครับร่วงหมดเป็นก้านธูป นี้ก็ สังเกตดูเนาะจักจั่นนะครับ แต่ว่าที่สวนเราเนี่ยจะไม่ค่อยโดนเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นไก่แจ้ไก่ฟ้าเพี้ยแป้งพวกนี้นะครับเพี้ยหอย ประมาณพวกนี้นะครับลงอยู่ เพี้ยหอยเนี่ยน่ากลัวที่สุดนะครับ เพราะว่ามันระบาดเร็วเนาะต้องเอาไว้อยู่นะครับเอาไว้อยู่ ก็ต้อง หมั่นสังเกตเนาะ ให้เขา อย่าให้มีมดนะครับ อย่าให้มีมด อย่าให้มีแมลง อย่าให้รกส่วนรกนะครับ นี่ก็แก้ได้เนาะ โอเคนะครับนี่ปาชมต่อเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ระยะนี้ทั้งหมดนะครับ บางต้นก็ยังมีลูกอยู่นะครับ ลูกหลง ต้นนี้ก็ มีลูกอยู่ด้านบน1ลูกนะครับ ยอดก็อยู่ระยะนี้นะครับ นี่ลูกเขาน่าจะเกิน4กิโล5กิโลแล้วนะครับ อันนี้เก็บไว้กินเนาะถ้าเนื้อไม่เสียก็ไม่เป็นไรโบนัสไปนะครับ แค่ลูกเดียวไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร อันนี้ก็สุดนะครับสุดเขตชายแดนนะครับชายแดนแล้ว ข้างๆก็ ต้นสุดท้ายแล้วส่วนด้านหลังผมก็เป็นส่วนท่านอื่นแล้วนะครับ นี้ก็ พามาดูกันทั่วแล้วนะครับ เดินตรงเลยนะครับผมเดินมามุ่งหน้าอย่างเดียวนะครับ ปากซอยท้ายซอยเลย อาจจะมีสวยบ้างไม่สวยบ้างปะปนกันไปนะครับทุเรียนก็ แบบนี้แหละนะครับธรรมชาติของเขาบางต้นก็กำลังเขาได้ยอดเปล่งปลั่งนะครับบางต้นก็ยอดปิดกระปอยออกมาน้อยกำลังก็ไม่ได้นะครับ ปกติของเขานะครับ ที่เหลือก็ ดูแมลงอย่างเดียวนะครับช่วงนี้ นะครับแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรก็ ผมก็จะไม่พ่นแล้วนะครับไม่พ่นละ ไม่ได้เติมอะไรแล้วนะครับเพราะว่าเติมทางดินไป3รอบแล้วนะครับมียูเรียมีอินทรีย์ชนิดเม็ด ยูเรียไป4กระสอบอินทรีย์กันชนิดเม็ดไป5กระสอบ แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยสูตรเสมอเพื่อทำให้ใบ ที่1นะครับ สมบูรณ์นะครับก็เติมสูตรเสมอยาร่าไปนะครับ ปุ๋ยเนี่ยใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับที่เรามั่นใจว่าไม่ปลอมเนาะไม่ปลอมครับ นี่ก็พามาชมกันเต็มอิ่มนะครับแล้วก็ ตอบคำถามไปด้วยนะครับ 6-7 คำถามเลยทีเดียวนะครับคนที่เข้ามาฟังจนจบนี่เขาจะทราบแล้วก็ จะนำไปแก้ไขส่วนตัวเองได้นะครับ คนที่ดูผ่านๆก็อาจจะไม่เข้าใจอาจจะดู เรา ถ่ายโชว์สวนหรือเปล่าวะอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วก็ทุกอย่างที่อยู่ในคลิปทั้งหมดเลยนะครับ ก็ ผมปฏิบัติเองทั้งหมดนะครับ แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้นะครับ อาจจะอ่านตามบท วิชาการมาบ้างนะครับนำมาประยุกต์ใช้กับสวนนะครับ อันนี้ก็ร่องรอยการแต่งกิ่งเนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นสาว ให้ผลผลิตไปแล้วนะครับ รอบที่2กับต้นนี้รอบที่2เป็น ระยะ 5 ปีนะครับ ต้นนี้ระยะ 5 ปี ให้ผลผลิตปีที่2นะครับ ก็ประมาณ 10 กว่าลูกเนาะ10 กว่าลูก ก็ต้นปกติ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ กระตุ้นรากออกมากระตุ้นรากกระตุ้นใบก็ออกมาปกติ นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวว่างๆก็ จะถ่ายเพิ่มให้นะครับ อันนี้คลิปนี้ก็จุใจเนาะมีการตอบคำถามไปด้วย นะครับ อันนี้ก็ให้ดูเนาะ คำถามทั้งหมดนะครับ ผม นำมาจากช่องที่ สมาชิกถามเข้ามานะครับ คลิปนี้ก็ อาจจะจบประมาณนี้นะครับใครมีคำถามยังไงก็ สอบถามเข้ามาเนาะบางทีผมก็ list มาไม่หมดนะครับ ผมไม่ได้จดมาเนาะผมนึกได้ที่คอมเมนต์ ทางคอมเมนต์ช่อง YouTube นะครับที่สมาชิกเข้ามาคอมเมนต์กัน สอบถามเข้ามา ก็นำมาเป็น คลิปตอบคำถามให้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ 20 นาทีก็เต็มอิ่มนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ผมนะครับแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ เพจเทคนิคทุเรียนใต้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันเรื่อยมานะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ